นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน เกมซากุระนั่นเองมา ก็มาเล่นโชว์ให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะไปเที่ยวกันก่อน เนาะ จะไปเอา แฟนกัน ช่วงนี้ผมสีเขาไม่ค่อยดีอะค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาแฟนก่อนค่ะ นี่ไงคะถือปืนรอเลยอะ ถือปืนรอทำไม โอ้โห มีหลายแบบนะคะ ไม่รู้ถือรอทำไม เดี๋ยว ตามก่อน เอ๊ะมันยังไม่หายโกรธอีกค่ะ เดี๋ยวบอกเขาก่อน นะคะ อย่าหายโกรธ หายโกรธได้เลยอย่าหายโกรธทุก ก็จะ ไปเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ เบื่อมากเลย เบื่อก็เลย มาถ่ายให้ดูนะคะ ช่วงนี้วัยรุ่นไม่ค่อยดี
โอ้
ทุย
พ่วงหลุดเลยอะ
เปล่านะคะ ช่วงนี้วัยรุ่นดีอยู่นะคะ เอาจะมากินชูชิ ร้านปิดสักขอเลยนะคะ ไปเล่นน้ำไป ไปเล่นน้ำนนไป ไป เอ้ย อี นี่นะคะให้เขาเล่นน้ำไปเด็ด ตามใจเขา เฮ้ยขึ้นมาได้ อ๋อลืมไปขึ้นมาได้อยู่แล้ว เปล่ากินน้ำลายนะคะ ไม่ได้กินน้ำ เบื่อขี้เกียจไปเล่นเองเนี่ย นะคะทุกคนเราขี้เกียจไปเล่นนะ เดินเล่นไปก่อน นี่ไม่รอใคร ไม่เอาดีกว่าตรงนี้น่ากลัว เรากลัวตัวเองนั่นแหละนะคะ แค่เรากลัวเองอะ พุ่งมาเลย สวัสดีอาจารย์หน้าตูด เปล่านะคะไม่ใช่หน้าตูด ไม่เป็นไรนะ นี่นะคะเราชอบมาก เอาไปสัก3เครื่องเลยว่ะ
กินเลยลูกต้นน้ำเด้อ
แล้วก็ชอบอยู่มันน่ารัก
นี่
สุด นะคะ
ต้องรีดแหละ เรียกเองให้แล้วใส่
นี่โคตรสนุกเลย เดี๋ยวเราไปบ้านกันไปจอดที่บ้านให้เต็มเลย
ต้นน้ำกินดีๆสิลูก
นะคะ
โอ้
นี่นะ เอามาจอดบ้านให้เต็มเลย
นั่นแหละ เดี๋ยว
นี่เราก็กลับไปให้หมดนั่นแหละ ตามมาทุกวันเลยนะคะเปล่าไม่ได้ทุกวันขนาดนั้นนะคะ
ใครเออ
นี่นะ วิวอากาศดีมากเลยนะคะ ตาตาแทนแทนแทน มีใครบิดบับแบบนี้ได้ไหมคะ นะคะ เราไม่บิดบล็อกกันดูมั่งนะ
โอ้ตำรวจอะไรอยู่
เข้ากันไหมวะ
อยากดูจริงๆ
โมได้ยิงมันเดน
ขับรถไปเดินเล่น
ไม่ได้ยิงใครเดนสามคนบาดเจ็บกันในม็อบไหม
อืมแล้วมาอ่าน
โมมันเลย
ปืนจริงใช่ไหม
เป็นจริง
เพราะเมื่อกี้พี่เห็น พี่สุกิตบอกอยู่ว่าโดนที่ขานั่นคือสิ่งที่โชคดีแต่สิ่งที่โชคร้ายก็คือไม่ควรจะโดนใครเลยซะด้วยซ้ำ
อ้าวก็พวกมันเองเนี่ยยิงเนี่ยพวกม็อบเนี่ยที่ไปชุมนุม
อืม
นี่
เนี่ยเขาจับได้พอดีเลยหนักเขาท้ายไหวได้พอดีเลยอ่ะ
อ๋อจบดี
ขับเล่นไปก่อน
อืม ก็ม็อบแหละนี่เห็นไหมแปดเปิดเยอะในไซจุด
ก็ชอบอยู่
กันคนนี่
อืม
หมดไหน
นกเออ
อยากได้บ้างแหละที่บ้านเราก็
ทำไม
อ้างว่า
ไม่มีนะคะ
มันโยก
ยิงเข้าไปนี่
บ้านจริงนะคะ
ไม่ใช่อะไรนะ
สองซี่เลยเหรอ
เออมันโทษตำรวจ
นั่นแหละแต่เราก็ไม่มีนะคะ
เออแล้วก็เพื่อเลี้ยงปลอมตัว
ตำรวจมาเยอะยิงขนาดเนอ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนถ้ายิงนี่ถูกต้องตามที่ฝึกมา
ตอนนี้ก็
อะไรไหมจ๊ะ
อืม
ถ้ายิงนี่ถูกต้องตามที่ฝึกมา
ไม่มีเกมอะไรมีเกมน้อยมาก
เป็นไงล่ะชัดเปล่าล่ะชัดเจน เดี๋ยวก็มีมาแก้ตัวว่าเขาแค่ทำท่าเฉยๆ น่าจะผ่านการฝึกมาอย่างดีดูจากท่า
นะคะทุกคน ก็
มือปืนน่ะ
แม่ก็ไม่ <coughs> ไม่ใช่
พวกมึงไม่รู้โง่
แม่ก็ไม่กระจายไหนให้เรานะคะ
ทำไม ไม่ซุ่มแซ่ แฟนไปพักรออะไร เดี๋ยวก็มีคนมา
ทำไมมันโยกสองซี่เลยวะมะ
บอกว่ามือที่สามสร้างสถานการณ์ สงสัยเห็นคนจับภาพได้เลยรีบหนี
เล่นไปก่อน
โอ้ย
นะ
ตอนนี้
ดูท่านั่งเหมือนถูกฝึกมา
ตังนอนดีๆนะฝนจะตกเตียงแล้วเมื่อคืน
แป๊บนึงนะคะ
เหรอ
ลูกก็เบียดมาที่ลูกก็กว้างมากเลย
โอเค
ตรงรั้วที่เยอะแยะเลยน่ะไม่มีใครนอน
กี่นาทีแล้วเนี่ย ใกล้จะหมดละ
โอ้ย
หมดก็ไม่ได้ อ่ะ
เออแต่พี่ถามให้กูไอ้รอนี่คือใคร เออ
คือใครเออคือใคร
ว่ามันเสือกอะไรไอ้รอนี่
มันตกลงคือใคร
มีอำนาจอะไรมากขนาดนั้น
เดินวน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 
ไอ้รอ
โอ้เดินวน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  เดินวนเดินวนเดินเดินวนเดินวนเดินวน ให้มันหัวไปก่อน
ใครคือรอ
ฟังดิ
เดินวนไปก่อนนะคะ อุ้ย ฮะ นี่ก็จะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ น่าจะหมดแล้วนะ
มาดูคอมเมนต์นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ดู
ไม่ให้ดูก่อนไปนึง กลับบ้าน ตอนนี้เราก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ